นิทรรศการครั้งนี้นะครับชื่อนุ้ย in Wonderland ครับเป็นงานของคุณนุ้ยวรรณิสา ถามนาศาสตร์นะครับคุณนุ้ยเนี่ยครับผมไปเจอใน Facebook เห็นงานที่เขาโพสต์ว่างานเขาเป็นยังไงแล้วผมชอบ ผมก็เลยติดต่อไป แล้วก็จังหวะนั้นเนี่ยคุณนุ้ยมาส่งงานที่กรุงเทพพอดีครับมีโอกาสได้คุยกันน่าจะเป็นเมื่อประมาณมีนาเมษาปีที่แล้วครับแล้วก็เห็นงานปุ๊บเนี่ยผมชวนเดี่ยวเลย มีการพูดคุยกันมาตลอดครับว่าเราจะทำงานชุดไหน สรุปกันเป็นว่าให้เป็นงานชุด Alice in Wonderland ที่คุณนุ้ยชอบเนี่ยครับคุยกันว่าเราจะทำเรื่องตัวหมากรุกก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นการออกแบบตัวหมากรุก 16 ตัวก็มาเป็นผลงาน 16 ภาพในครั้งนี้ครับ นิทรรศการผมทุกครั้งเนี่ยก็จะค่อนข้างประสบความสำเร็จ เพราะว่าผมทำการขายก่อน แต่คุณนุ้ยเนี่ยเป็นคนแรกเลยครับที่ผมแบบขอให้มาร่วมงานเลย โดยที่ตัดสินใจเลยครับว่าไม่จำเป็นที่นักสะสมที่ผมดูแลต้องรู้จักก่อนเห็นงานก่อน ก็เลยดึงมาเลยครับแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับงานคราวนี้ก็จริง ๆ ต้องบอกว่าหมดตั้งแต่ก่อนแขวน แต่ว่าผมก็ยังอยากให้มาดูงานครั้งนี้นะครับเพราะว่าในนิทรรศการครั้งนี้ครับก็มีศิลปินรับเชิญอีกหลายคนที่ฝีมือดี แล้วก็ศิลปินรับเชิญตอนนี้หลายคนก็ ไปเยอะแล้วนะครับเหลืออีกแค่ไม่กี่รูป ก็อยากให้มาดูครับงานศิลปินรับเชิญที่ผมคัดเลือกมา ไม่ว่าจะเป็นมือรางวัลหรือศิลปินดาวรุ่งนะครับอยากให้มาเห็นงานเขา แล้วก็ถ้าสนใจก็แจ้งผมได้เลยครับก็งานครั้งนี้ก็จัดที่ซีคอนสแควร์ครับที่โซนมันๆชั้นหนึ่งนะครับซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์จัดจนถึงวันที่ 29 ตุลาคมครับถ้าใครมีเวลาก็อยากให้มาดูครับ